ผมซื้อขายรถรุ่นนี้มาเนี่ยมันไม่เคยต่ำเท่านี้มาก่อนที่ว่าประหยัดไปต้องมีล้านกว่าบาทแน่นอน คันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ประวัติศูนย์มีครบทุกระยะนะครับ เข้าศูนย์โตโยต้า
Thailand.
ชั่วโมงนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นนาทีทองเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Toyota Alphard 30 นะครับเพราะว่าราคาซื้อขายณปัจจุบันของเขาเนี่ยมันต่ำมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่ผมซื้อขายรถรุ่นนี้มาเนี่ยมันไม่เคยต่ำเท่านี้มาก่อน มันถึงเป็นที่มาของคำว่านาทีทอง อย่างเช่นคันที่ผมจะนำเสนอตอนนี้เลย คันนี้ก็คือ Toyota Alphard นะครับ 2.5 SC Package ตัวท็อปน้ำมันล้วนนะครับ ย้ำว่าน้ำมันล้วนไม่ใช่ไฮบริดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแบตเนี่ยตัดทิ้งไม่ได้เลย คันนี้น้ำมันล้วน รถปี 2019 นะครับ ไมล์80,000 โล มือแรกมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ คันนี้บอดี้ตัวถังสวยเดิมนะครับ เพราะว่าคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ประวัติศูนย์มีครบทุกระยะนะครับ เข้าศูนย์ Toyota Thailand ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับ เอกลักษณ์ของเจ้า SC Package ก็เป็นกันชนหน้านะครับ ส่วนล้อจะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ กุญแจเป็นระบบ keyless ประตูหลังเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเช่นกัน คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันนะครับ ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องโดยสารกัน ว่าจะมีสภาพสวยขนาดไหนสำหรับภายในของคันนี้นะครับเรียกได้ว่าสวยแทบไม่มีที่ตินะครับ เพราะเบาะของเขาเนี่ยไม่มีหลุดลุ่ยนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มที่พวงมาลัยกันก่อนหนังหุ้มพวงมาลัยของเขาก็ไม่มีขาดนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แถมระบบรักษาความปลอดภัยของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนรถออกนอกเลนนะครับ ระบบ เตือนการชนด้านหน้านะครับ blind spot มีมาให้ กล้องหลังมีมาให้ หรือแม้กระทั่งระบบที่เวลาเพื่อนๆ ถอยรถออกจากซองแล้วเนี่ย ถ้ามีรถเข้ามาในระยะของเซ็นเซอร์เนี่ย ตัวรถจะเบรกให้อัตโนมัตินะครับ สำหรับคอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอระบบ Android นะครับ เพื่อนๆสามารถดู YouTube ได้ดู map ได้ โทรเข้าโทรออกเนี่ยได้หมดนะครับ Option ต่างๆ ใช้งานได้ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าซันรูฟก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ ส่วนตัวเบาะของเขาเนี่ยคู่หน้าจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะของเขามีระบบเบาะร้อนเบาะเย็นมาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติเช่นกัน ไปครับ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องผู้โดยสารแถวที่ 2 กันบ้างว่าจะมีสภาพสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ภายในห้องโดยสารของตัวท็อปเนี่ยเบาะมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ หรือที่เรียกว่าเบาะมิกกี้เมาส์นั่นเอง สีที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเป็นสีพิเศษนะครับ เจ้าของเก่าสั่งทำเป็นพิเศษ มันจะทำให้มิติภายในห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างดูโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ชอบตัวรถสีขาว แต่ภายในสีดำเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีให้เพื่อนๆเช่นกัน เบาะแถว2เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยของ Toyota Alphard นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะครับ เราสามารถปรับที่รองน่องเนี่ยจะยืดขาหรือจะเอนไปข้างหลังเนี่ยถือว่าสะดวกสบายสุดๆแหมเรียกได้ว่าเป็นรถระดับผู้บริหารดีๆนี่เองสำหรับ Option เนี่ย Option สำหรับ Option นะครับใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงควบคุมตรงนี้นะครับเราสามารถปรับอุณหภูมิแอร์นะครับความเร็วลมซันรูฟไฟ ambient light เนี่ยเราปรับได้ที่ตรงนี้หมดเลยนะครับจอกลางก็ยังใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ สำหรับห้องผู้โดยสารแถวที่3นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่กว้างและนั่งสบายมากๆนะครับเพราะว่าตัวพนักพิงของเขาเนี่ยมันไม่ได้ fix ตายตัวนะครับเราสามารถปรับพนักพิงเนี่ยให้เอนหลังไปได้นะครับซึ่งเวลาเรานั่งเดินทางไกลๆเนี่ยมันสามารถลดความปวดเมื่อยได้ดีมากๆเลยนะครับคันนี้มีแอร์หลังมาให้โดยรวมแล้วเนี่ยสภาพภายในเนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับไม่แพ้2แถวหน้าเลยทีเดียว ฝาท้ายไฟฟ้าของเจ้าคันนี้เนี่ยจะไม่เหมือน Alphard ทั่วไปนะครับที่เวลาเราจะเปิดฝาท้ายเนี่ยเราต้องกดปุ่มแล้วออกแรงยกมันนิดนึงนะครับฝาท้ายมันถึงจะเปิดขึ้นแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ก็คือไฟฟ้าเต็มระบบเลยนะครับเพียงแค่เรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียวปุ๊บ ตัวฝาท้ายเนี่ยก็จะเปิดให้อัตโนมัติทั้งเปิดและปิดนะครับ สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยก็จะให้มาประมาณนี้นะครับแต่สำหรับใครที่ขนของเยอะๆเบาะตอนสุดท้ายของเขาเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะครับ ราคานะครับเจ้าคันนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 3,690,000 บาทนะครับแต่ราคาที่ผมจะเสนอเพื่อนๆวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าประหยัดไปต้องมีล้านกว่าบาทแน่นอนเพราะผมมาจะขายเพียงแค่ 2,399,000 บาทนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่เอาส่วนลดนาทีทองเพิ่มไปอีก 100,000 บาทเท่ากับคันนี้จะเหลือเพียงแค่ 2,299,000 บาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเดือนละประมาณ 40,000 บาทบวกลบนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเอาผาดคันนี้สามารถ add ไลน์มาคุยกับผมได้เลยนะครับที่ไลน์ @A-Car Premium สำหรับวันนี้สวัสดีครับ